ไม่มีแล้ว
ก็คือต้อง ให้ทางท่าน จากที่ชัดเจนว่า ของเราอ่ะโอเคโอเคนั่นแหละก็คือสิ่งนั้นคือต้อง ให้ทางท่านช่วยเตรียม
เป็นสมาชิกของธกส
ธกสเมืองสวง
เมืองเมืองบัว
เมืองบัว
เมืองบัวอำเภอเกษตรวิสัย
ครับ
ก็ ชาวบ้านก็หลงเชื่อโอนเงินเข้าคนละสามแสน
เรามองประเมินด้วย เรามองดูตอนที่หา
ห้าแสนครับ อัยการแล้วก็อัยการภาคประชาชนครับ
อืม
ท่านนี้เป็นอัยการภาคประชาชนนะครับ
เอาครับผม
นี่ท่านเป็นประธานครับ
ที่
ครับ
ช่วยงานของทางอัยการเรา
ครับ
นะครับเป็นหูเป็นตาแล้วก็รับแจ้งเรื่องจากชาวบ้านมา
อดีตแกทำหน้าที่อะไรอยู่ครับ
เป็นฝ่ายสินเชื่อ
ฝ่ายสินเชื่อ
เจ้าหน้าที่เจ็ด
เป็น เป็น คือชาวบ้านหลอกไม่รู้เรื่องเลยจนกระทั่งปีหกห้า มีใบแจ้งหนี้มาถึงรู้ว่าตัวเองหลอก ก็ ส่วนมากก็ไปตำรวจไปอะไรก็แจ้งไว้เป็นหลักฐานเลย
ตำรวจ ทางธกสเขาว่าจะดำเนินการให้เงินเยียวยาสามปีแล้ว
คือ ล่าสุดวันที่สิบเจ็ดตุลา
สิบหก
สิบหกตุลา มีหนังสือแจ้งว่าทางธนาคารจะไม่รับผิดชอบ
เออแล้วทำไมทางธกสถึงถึงไม่
ผมมองว่าในส่วนคดีอาญากับคดีทางแพ่งครับ ทางอาญาก็ต้องดำเนินไป
ใช่ใช่
แพ่งแพ่งเป็นผลตุลาศาล
แต่แต่แต่ผมกำลังมองว่าที่พวกเราเดือดร้อนจริงๆอ่ะไม่เดือดร้อนเรื่องเรื่องของอาญาเดือดร้อนจริงๆก็คือเรื่องแพ่งที่เราต้องต้องใช้หนี้ที่เราไม่ได้กู้จริงๆผมว่าอันนี้อันนี้น่าจะเป็นประเด็นใหญ่ เออ
ลุงทำเขาบอกว่า ให้มาที่ร้อยเอ็ดเลยครับเพราะมันเป็น เป็นเคสนั้น
เดี๋ยวผมเข้าไปคุยด้วย
ได้ครับได้
อาจจะมีผมด้วยท่านทางท่านอัยการด้วย
ได้
เอ่อจะให้ทางทางทางผู้ว่าจังหวัดเข้าไปคุยช่วยคุยด้วยไหม ว่าเข้าไปคุยด้วยเพื่อเราทราบปัญหาเพราะว่าอันนี้มันเป็นปัญหาของของประชาชนของเราแล้วก็เป็นคนจำนวนมากด้วยแหละ แล้วก็น่าจะทำหลายคนเดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวถ้า ถ้าสรุปคุยได้คุยวันไหน เดี๋ยว บอกบอกแจ้งผมล่วงหน้านิดนึงเดี๋ยวผมนำเรียนท่านผู้ว่าให้แล้วไปช่วยกันคุยเพราะว่าในส่วนของปปชเราเนี่ยเราเรารับให้ได้เรื่องของคดีอาญาอันนี้เราทำให้ได้แน่ๆ แต่ในส่วนของของของกรณีที่ธนาคารเรียกเราในเรื่องของทางแพ่ง อันนี้ทางปปชเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในอำนาจของปปชจริงๆเนี่ยผมอาจจะให้ทางท่านทางผู้ว่าเนี่ยอาจจะช่วย
เขามีการทุจริต
ผมไม่แน่ใจว่าเราได้มีการร้องเรียนไปยังธกสหรือยังถ้าธกสมีการตั้งเรื่องอ่ะผมคิดว่ากระบวนการ
ที่ที่เราออก ทีนี้ในส่วนของในเรื่องของการดำเนินที่ที่เราที่เรายื่นกู้ยื่นกู้กับกับทางธนาคารเนี่ยทางธนาคารยังคงเรียกชำระหนี้จากจากชาวบ้านอยู่
แล้วแล้วแล้วเม็ดเงินที่
คือโครงการจำนำข้าวเนี่ยคือก็ทำลอยขึ้นมาให้เลย
ลอยให้เลย
ลอยขึ้นมาเราไม่ได้จำนำข้าวชาวบ้านไม่ได้จำนำข้าวยุ้งฉางก็ไม่มีข้าวไม่มี
คนที่จะกู้จะกู้สองแสนแต่ว่าจะทำโครงการนี้ให้ พอทำโครงการนี้เสร็จปุ๊บ เงินหนึ่งล้านที่ออก
ครับ
ชาวบ้าน เขาเอาเงินไปคืนให้บอกว่าเอออันนี้เป็นเงินของเขา เออเดี๋ยวคนจะจัดการเองแต่ชาวบ้านเอาไปใช้จริงๆก็คือสองแสน ประมาณนะครับ
มันเป็นเงินสามล้านแต่ว่า ทางให้เจ้าหน้าที่มันสองปีแล้วนะครับปีหกหกหกกับหกเจ็ดหกห้าหกหกจะจ่ายเขา
แล้วแล้วเราไปเจอเราไปเจอเจ้าที่คนนี้ได้ยังไงครับก็คือเราจะไปยื่นกู้อยู่แล้ว
ยื่นกู้
อ๋อแล้วเขาชักชวน
ที่เบโก้งน้องนาไปทำล้านแสนครั้งที่สองแบบ สี่แสนครั้งที่สามสามแสนนอกเหนือจากนั้น คนมีรายการเบิกเอาเอง
ที่เราคืนเพราะว่าเราเข้าใจว่าเราขอกู้แค่ห้าแสน
ห้าแสนกู้จากเงิน
การคุยทั้งหมดเราคุยผ่านโทรศัพท์
ครับ
ไม่ได้มีผ่านไลน์ผ่านอะไร
ห้า ถึงรอบที่ต้องใช้หนี้ก็มีหนังสือแจ้งหนี้ไป นะครับในประเด็นนี้ผมมองว่า เมื่อเจ้าบ้านไม่ได้ทำสัญญากับธนาคาร
ครับครับ
นะครับชาวบ้านไม่ต้องรับผิดชอบมันเป็นเรื่อง ระหว่างพนักงานของพนักงานกับธนาคารธนาคารต้องไปจัดการพนักงานเองไม่ใช่มามาจัดการกับชาวบ้านในกรณีที่มีการ รับข้อมูลก็ต้องดูข้อเท็จจริง
ใช่ใช่
ว่าเคส by เคสอย่างที่ท่านบอกว่า
ด้วยทั้ง คือลูกค้าเนี่ยไม่ทราบเลยว่าให้ทำอะไรมาให้แล้ว ทราบเพียงเงินเข้าแล้วต้องต้อง ต้องเบิกไปให้เขา
คือต้องร่วมร่วมกันในหลาย
มันน่าจะเป็นกระบวนการไม่น่าจะเป็นคนเดียวแล้วสามารถทำได้
ใช่ไม่น่าจะเป็นคนคนเดียว
สินเชื่อรับเรื่องส่งให้ประเมินประเมินต้องให้ผู้จัดการอนุมัติผู้จัดการ
ไอ้ที่เกินเท่านี้ก็เป็นหนี้เขาใช่ไหมผมได้ยินเมื่อกี้
ชาวบ้านเขาก็มีหนังสือผมไปตัดดอกสองปี
เขาเท่าไหร่ จำได้ไหม เอาจากทาง
มันมีเอกสารมันเป็นแค่เงินกู้ที่เรากู้มาจำนวนแล้วก็เขาก็บอกว่าเป็นเงินสมทบที่เรา
ผู้กู้ล้านสองเพราะฉะนั้น คนที่รับเรื่องของสินเชื่อ อาจจะมีส่วนแล้วคนที่พิจารณาสินเชื่อ พิจารณาหลัก หลักประกัน อาจจะต้องมีส่วนร่วมการรับสินด้วย อาจจะไปถึงเรื่องของผู้จัดการธนาคารด้วยถ้าในเรื่องของผู้จัดการธนาคารที่ต้องเซ็นอนุมัติเอง แล้วแล้วคุณคุณไปดูว่าหลักค้ำประกัน หลักค้ำประกันในการกู้เงินมันไม่พอ คุณก็น่าจะรู้อยู่ นอกจากว่า สินเชื่ออาจจะหลอกอะไรบางอย่างในที่ในพฤติกรรมของธนาคารแต่นี่เดี๋ยวต้องดูข้อเท็จจริงอย่างเป็นไป
ว่าเรื่องว่าเขาจะโยนไปที่พนักงานคนเดียวคือดีนะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยรู้เท่าไหร่
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวให้ไป
ก็น่าเชื่อว่ามีส่วนร่วม
เขาโอนให้เราครั้งละแสน
ผมนายพลบเกิดนี่ครับ
นายพันลบเกิดมี ยอดเท่าไหร่ก็
ยอดผม เป็นหนี้จริงๆหาแสนหาครับ
อืม
แต่ว่าผมเป็นหนี้ทั้งหมดสองล้านสามครับผม
กู้กู้เท่าไหร่ยื่นกู้
ยื่นกู้สี่แสนห้า
อืม
แต่ว่า เงินบ่พอใส่ต้องเอาเพิ่มอีกแสนหนึ่งเป็นห้าแสนห้าครับ
อืมตอนนี้หนี้จริงๆคือห้าแสนห้า
หนี้จริงๆของตัวเองคือห้าแสนห้าแต่ว่า หนี้ธนาคารออกมาสองล้านสามครับผม ตอนนี้ตอนนี้ผมอยากให้พวกทางอัยการแล้วก็ปปช ไอช่วยเหลือเกษตรกรในในในเคสระหว่างนี้ครับคือ ต้องการ เอาผิด ทางพนักงานเจ้าหน้าที่พนักงานธกส และอาจจะมีผู้ร่วมเครือข่าย ช่วยเหลือกันประมาณนี้ครับ
ครับในส่วนของสำนักงานปปชนะครับเราจะมีการสอบปากคำในส่วนของเกษตรกรที่มีการร้องเรียนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมีการพิจารณาว่าในเรื่องร้องเรียนเนี่ยเป็นกรณีที่เกี่ยวกับเจ้าที่ของรัฐกระทำความผิดหรือไม่นะครับเป็นเรื่องร้ายแรงที่สำนักงานคณะกรรมการปปชควรจะรับเรื่องไว้หรือไม่นะครับถ้าหากปรากฏว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเจ้าที่ของรัฐแล้วก็เป็นเรื่องร้ายแรงนะครับในส่วนของสำนักงานปปชประจำจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยเราก็จะรับเรื่องไว้ดำเนินการนะครับภายหลังจากที่รับเรื่องไว้ดำเนินการแล้วเนี่ยเราจะดำเนินการนะครับในส่วนเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนร่วมในเรื่องของการกระทำความผิด ทั้งในเรื่องของกระบวนการนะครับอาจจะอาจจะไม่เกี่ยวข้องในส่วนของตัวเจ้าหน้าที่ที่ที่เป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่ออย่างเดียวเราจะพิจารณาในส่วนของกระบวนการการอนุมัติสินเชื่อนะครับว่ามีการอนุมัติโดยถูกต้องตามระเบียบข้อกฎหมายหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วในส่วนของ การตรวจสอบถ้าพบว่าเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาอนุมัติอนุญาตอนุมัติในเรื่องของสินเชื่อเนี่ยมีการกระทำผิดด้วยนะครับหรือร่วมด้วยเนี่ยในส่วนของปปชเนี่ยเราจะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดครับครับในส่วนของเบื้องต้นเนี่ยในส่วนของราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับมีทั้งหมด สามเคสด้วยกันนะครับ กรณีแรกนะจะเป็นเรื่องของกรณีที่มีการปลอมลายมือชื่อเกษตรกรแล้วก็ นำเงินนำเงินออกไปเลยนะครับอย่างที่สองก็คือมีกรณีเรื่องของการปลอมลายมือชื่อ ร่วมกับที่เกษตรกรได้มีการกู้เงินจริงนะครับ เคสที่สามนะครับเคสนี้ออกเป็นเคสที่ออกค่อนข้างที่จะซับซ้อนหน่อยนะครับก็คือเกษตรกรเนี่ยมีความประสงค์ที่จะกู้เงินนะครับแล้วก็มีการแสดงข้อความอันเป็นเท็จนะครับหลอกลวงราษฎรว่า ถ้าจะ กู้เงินได้จำนวนที่มันมากขึ้นเนี่ยจะต้องเข้าร่วมโครงการและจะต้องมีเงินนำมาลงเพิ่มนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้ทำให้เกษตรกรหลงเชื่อนะครับแล้วก็กู้เงินในจำนวนที่มากขึ้นแล้วก็นำเงินส่วนที่เหลือเนี่ยที่เกินมานะครับนำกลับไปให้กับเจ้าพนักงานสินเชื่อคนนั้นครับเคสที่สามนี่ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงครับแต่ทั้งสามเคสเนี่ยในส่วนของ ปปชเราจะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดครับ ในเบื้องต้นเนี่ยวันพรุ่งนี้เราจะเริ่มลงพื้นที่ทันทีเลยนะครับในในภายหลังจากที่เราได้รับเรื่องร้องเรียนเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราจะถือเรื่องนี้เป็นเรื่องดำเนินการโดยเร่งด่วนครับเพราะเนื่องจากว่าราษฎรได้รับความเดือดร้อนค่อนข้างมากครับ